ขอเชิญท่านณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลครับ
เรียนประธานสภาครับณัฐพล โตวิจักษณ์ชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต3พรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือทั้งหมด5เรื่องนะครับขอสไลด์ด้วยครับเรื่องที่1นะครับอันนี้เป็นทางหลวง118นะครับจากเชียงใหม่ถึงเชียงรายนะครับบริเวณปากทางเข้าของเขื่อนแม่กวงนะครับจริงๆแล้วตรงนี้เป็นจุดกลับรถแต่ว่าสภาพทุกวันนี้นะครับคล้ายๆราวกับเป็นสี่แยกนะครับก็ขอฝากไปถึงกรมทางหลวงนะครับช่วยพิจารณานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเปลี่ยนเป็นสี่แยกไฟเขียวไฟแดงนะครับเพราะว่ามันจะผิดหลักของถนนใหญ่ที่ต้องการให้รถวิ่งเร็วนะครับแต่ช่วยติดไฟติดป้ายเตือนต่างๆเพื่อให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับเรื่องที่2ครับสไลด์ถัดไปครับอันนี้คือทางหลวง1006นะครับถนนสันกำแพงสายเก่า ท่านประธานเห็นในรูปไหมครับว่าเส้นถนนสี ต่างๆหายไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ฝากถึงกรมทางหลวงเช่นกันนะครับทาสีถนนใหม่ตีเส้นใหม่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเรื่องที่3ครับสไลด์ต่อไปครับอันนี้คือทางหลวง1006เช่นเดียวกันนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณหน้าโรงเรียน บ้านหนองโค้งนะครับด้านขวาคือโรงเรียนบ้านหนองโค้งและด้านซ้ายคือศูนย์เด็กเล็กนะครับตอนเช้าครับกับตอนเย็น รถติดครับเพราะว่า บริเวณนี้มีนักเรียนอยู่ราวๆประมาณกว่า600คนนะครับทีนี้ผมอยากจะมีข้อเสนอไปยังกรมทางหลวงครับพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียนที่เป็นฟุตบาทนะครับและพื้นที่ที่เป็นฟุตบาทหน้าศูนย์เด็กเล็กนะครับยังพอที่จะ บากเข้าไปเพื่อให้เป็นที่จอดรถชั่วคราวให้ผู้ปกครองได้นะครับในการรับส่งแล้วก็ขอฝากให้พิจารณาทำสะพานลอยนะครับเพื่อให้เด็กสามารถข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับเรื่องต่อไปครับ อันนี้เป็นแยกสันกลางนะครับที่กำลังทำการก่อสร้างทางยกระดับ2ชั้นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฝากมาครับว่าอยากให้ติดแสงสว่างเพิ่มนะครับแล้วก็ตั้งแบรีเออร์ให้มันเต็มๆนะครับเพราะว่ามันดูเป็นอันตรายก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเรื่องสุดท้ายครับการประปานะครับอันนี้ฝากถึงการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อเดือนที่แล้วมีการประกาศว่าจะหยุดจ่ายน้ำนะครับประกาศ1วันแต่น้ำไม่ไหลไป4วันนะครับประชาชนตำบลลวงเหนือก็เดือดร้อนผมพยายามที่จะติดต่อกับทางผู้จัดการการประปานะครับเพื่อสอบถามนะครับแต่ติดต่อไม่ได้อันนี้ก็ฝากผ่านท่านประธานสภาผ่านไปยังการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ